มากล่องเล็กเนี่ย ถ้าเจอตะเตี้ยคงไม่ให้หรอก
ดูมานอน
<laughs> เจอเจ๊แตนก็คงไม่ให้นี่เจ๊แตนแกก็ไม่อยู่
เดี๋ยวเจ๊จะไปเที่ยวแล้วกันเนี่ย
เจ๊แตน
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวไหนอะ
ญี่ปุ่น
เหรอ
ไปเย็นนี่แหละ
เหรอ คุณเบิ้มบอก
ใช่ไปเที่ยว
ไม่มีลูกค้าเลยป้า เออฉันก็เห็นมีรถตั้งหลายคันที่แท้ที่ไหนได้พวกการเมืองทั้งนั้นเลย <laughs> จะได้ตังค์หรือเปล่าวะ
ใช่
คุณนายเอานายเลี้ยงอ่ะ นายเสียสิ
ได้ อืม
นายสมชายอ่ะ จะได้ก็โต๊ะหนึ่งอ่ะโต๊ะนุกข้างในอ่ะ โต๊ะข้างในรถ เหมือนรถตู้อ่ะ ก็หลายคนอยู่
ไม่มีลูกค้า
ไม่มีลูกค้าเลยใช่ไหม2-3 วันนี่ใช่ไหม
โอ้ตั้งเดือน ถ้าไม่ใช่งานแต่ง
เนอะ
ไม่มี ขายไม่ได้
อืม ดีไว้ได้งานแต่งงานแต่งไปกี่งานแล้วเนี่ยเขามีว่าตั้ง10 งานไม่ใช่เหรอ
เดือนนี้มี7งาน
เข้าไป7เลย เข้าไป7แล้วเหรอเหลืออีก3สิ
เออยังเหลืออีก
เออเหลืออีก3เพราะว่าเดือนนี้เขามีว่ามีถึง10 งาน คุณโพดบ่นชิบหายเลย <laughs> เหนื่อยอะแก่ๆแล้ว
อืม
ขนาดเขานั่งเนาะไอ้ฉันนี่เดินจนขาปวดเนี่ย
อ๋อ
ไม่มีผู้ช่วยด้วย
นอน
ขาปวดเลย
นั่นก็ขี้
เมื่อวานพี่อาร์ตมาเลย
นี่กินข้าว
เออ
มาละ จะมานอนละ ไปนอนละขึ้นข้างบนนะ
เนี่ยแมวพวกนี้มันรักคน ลูกค้าถามเด็กๆกันมาหาแมว
ขึ้นไปนอนหน่อย
เจออะไรอ่ะเจออะไรอ่ะวิ่งเนี่ย ถุงก็นิ่ม
เยอะแยะไปหมดเลยครอบครัวเนี่ย ถ้าเป็นคุณนี่เป็นครอบครัวใหญ่เลยเนาะ
ก็ฉัน ที่บ้านฉันน่ะมีแง่ลูกกับฉัน2 คนนอกนั้นหมา 8 คนแล้วก็แมวตัวหนึ่งเป็น9ข้าว
อืม
ข้าวซื้อมิตรละ 2 ถังอ่ะ
จะขึ้นนะ ขึ้นไปนอนกัน นอนเลยนอนเลย
คือสิ
อ๋อ
เออนอน
นอน
วันไหนว่าแกไม่อยู่แกหยุดไปกี่วัน
นอนแล้ว อยู่จะวันเดียวเมื่อวานผมยังมาให้อาหารมาแล้วให้แค่รอบเดียว
เหรอ
อืม
โหเมื่อเช้า
ให้ทีหนึ่งเยอะนะ
เออ
มันก็
เมื่อเช้าแล้วกว่า ฉันจะได้ทำอะไร เข้าไปทำงานได้พวกนี้ร้องกันชิบหายเลยมันหิว
หิวข้าว
เออแล้วมากันแต่เช้าเลยเนาะ โอ้โห มาธรรมดาตอนก่อนถ้ามันได้กินวันไหนมันได้กินเหมือนมีงานได้กินปลามันจะไม่มาเท่าไหร่เนาะมันจะนอนกันเงียบ
อืม
โอ้โหนี่โหกว่าจะคลุก ข้าวก็ร้อน
อันนี้ก็ได้แม่
เออสามสี
เหมือนแม่
ฉันยังไม่เคยจับเลยนะเนี่ยไอ้ถุงเงินเนี่ย
อันนี้ก็ไป
จับแต่ถุงทอง
นอนละ ทำไม หืม
ไอ้อินเขาก็ คอยอยู่ข้างบนแหกปากร้อง จะกิน แล้วกินหนหนึ่งไม่พอนะไอ้อินก็
โชคนี่ก็นอน
เที่ยวหนึ่งไม่พอ
มันก็โกยังโก <chuckles> หืม
มองขึ้นมองลง
โกโก นอน อันนี้ตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวผู้
ตัวผู้นี่นะ
เออ
โอ้
ไอถุงเงินไอถุงทองนั่นน่ะตัวผู้
มีแต่ตัวผู้หมดเลย
เออเหลือตัวเมียตัวนี้ตัวเดียว
อ๋อ
ตัวนั้นมีตัวเดียว ตัวเมีย ส่วนมากสามสีจะเป็นตัวเมียหมด
โอ้โหพวกนี้ อันนี้ก็ตัวผู้
ลูกค้า เออ
นี่ก็ตัวผู้อันนี้ถ้ามีลูกค้าเห็นแล้วก็ลูกค้าชอบอยู่นะ มันต้องให้แล้ว ต้องให้คนมาเลี้ยงบ้างแล้วมันจะได้อยู่ดีๆ เยอะไปหมด เนาะ
อืม
ถ้ามีคนเอาต้องให้ตอนเด็กๆนี่แหละ ถ้าโตแบบนี้แล้วใครจะไปเอานะ มันจะตบอย่างเดียวฮะ
<laughs>
ตบ จับไม่ได้
เล่น
ตบ
พอจะกินข้าวต้องมาอ้อนนอน
อืม
ไอ้ห่าเนี่ย
อืมรักน้อง
ไอ้สร้อย ชีโมโหกัดฉันอีกนะไม่ให้มัน <laughs> กว่าฉันจะคลุกข้าวให้มันมันโมโหกัดอีก
อืม ให้กับข้าวช้า
อืมช้าแล้วกี่ตัวล่ะแกคิดดูสิ
หิวแล้ว
แมวตั้งหลายตัวกว่าฉันจะ
อืม